คืนนั้นขณะนั่งดูโทรทัศน์เก่าๆเครื่องหนึ่งที่ต้องตบด้านข้างให้ภาพชัด ดาวได้ยินแม่ละไมพูดขึ้นมาลอยๆ คนบางคนเขาไม่เคยมีโอกาสเลือกว่าชีวิตจะลำบากหรือสบาย แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นคนแบบไหน แม้ในวันที่ชีวิตแร้นแค้น ดาวหันไปมองเห็นแม่ละไมยังจ้องทีวีอยู่ ไม่มีแววจะพูดกับใครเป็นพิเศษ แต่หัวใจของดาวกลับพองโต ราวกับคำพูดนั้นส่งถึงเธอโดยตรง วันต่อมาที่ตลาดชุมชนเล็กๆ ป้าศรีถามดาวอย่างอยากรู้ ดาวเอ้ย ทนอยู่บ้านนั้นได้ไง ลูกสะใภ้คนก่อน แค่สามเดือนก็หนีไม่บอกลาสักคำ หนูไม่ได้ทนค่ะ ดาวตอบเบาๆ หนูแค่รักในสิ่งที่มี แม้มันจะไม่สวยงามเท่าคนอื่น ป้าศรียิ้มพยักหน้าอย่างเข้าใจ ลูกเอ้ย ของแบบนี้แหละ สุดท้ายคนดีเขาไม่ได้ดูที่ฐานะหรือวัตถุ แต่เขาดูที่ความจริงใจของใจคน ค่ำวันนั้น ขณะดาวนั่งเย็บเสื้อผ้าขาดๆที่จะนำไปบริจาค แม่ละไมเดินมานั่งข้างๆ เสื้อพวกนี้ของใคร ของหนูค่ะ แม่ไม่ค่อยให้หนูซื้อเสื้อผ้าใหม่ หนูก็เลยใช้เท่าที่มี แต่อันไหนเก่าเกิน หนูเย็บซ่อมไว้บริจาคค่ะ แม่ละไมเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆ วันก่อนแม่ไปเก็บของเก่าข้างบ้าน เห็นกล่องเก็บเงินของหนูตกอยู่ใต้โต๊ะ ดาวหันไปมองแม่ทันที แม่เปิดดูไหมคะ ไม่ได้เปิด แต่เห็นซองเขียนว่าค่ารักษาแม่ หมายถึงแม่หรือเปล่า ดาวยิ้มจางๆ หนูแค่เตรียมไว้ก่อนค่ะ เผื่อแม่ป่วยหรือฉุกเฉิน หนูไม่มีงานประจำ แต่หนูมีแรงใจ แม่ละไมเงียบไปอีกครั้ง ยกมือขึ้นเกาหัวอย่างไม่รู้จะวางท่าทางยังไง แล้วพอไหม ไม่พอหรอกค่ะ แต่หนูตั้งใจจะหาให้พอ กลางดึกคืนนั้น ดาวสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงไอจากห้องแม่ละไม เธอรีบเดินไปเคาะประตู แม่คะ เป็นอะไรมากไหม แม่ละไมไอที หน้าซีด เธอกำลังจะบอกให้ดาวไม่ต้องยุ่ง แต่แล้วเธอก็หมดแรงล้มพับไปบนที่นอน ดาวไม่รอช้า รีบเรียกรถพาแม่ย่าไปโรงพยาบาลทันที โดยใช้เงินเก็บที่เธอรวบรวมไว้อย่างลับๆ รุ่งเช้า ขณะที่แม่ละไมฟื้นขึ้นมาบนเตียงคนไข้ ดาวนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงตาแดงๆ จากการนอนไม่พอ แม่ละไมค่อยๆหันมามอง แกเป็นคนพาแม่มา ค่ะ หนูโทรเรียกรถ แล้วก็ใช้เงินเก็บของหนูจ่ายค่ามัดจำเบื้องต้นก่อนค่ะ แม่ละไมจ้องตาเธอเงียบๆ ก่อนจะพูดช้าๆ ขอบใจนะ ที่ไม่หนีเหมือนคนอื่น ดาวยิ้มอย่างอ่อนโยน น้ำตาไหลเงียบๆ หนู